โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะภายในวันนี้นะครับผมฮะก็มาอยู่กับปืน อี เอ็ม ทู กันนั่นเองนะครับซึ่ง อี เอ็ม ทู ในสกิน Legendary ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวละครเอเลี่ยนกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับชื่อ Lucky Draw นะครับชื่อ Lucky Draw เนี่ยจะมีชื่อว่า Quantum Light นะครับทุกคนก็สามารถที่จะไปสุ่มกันได้แล้วตอนนี้เลยนะครับของรางวัลใหญ่ก็คือ อี เอ็ม ทู Legendary นะครับ อี เอ็ม ทู ตัวนี้มีชื่อว่า Eternal Collapse นั่นเองนะครับแถมสกิน Legend ตัวนี้เนี่ยมี combo สังหารด้วยนะครับเมื่อสังหาร สอง kill สี่ kill แล้วก็ หก kill เนี่ยเอฟเฟกต์ตัวปืนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวละคร Jackal นะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าตาอย่างกับแบบ Xenomorph ในเรื่องเอเลี่ยนเลยนะครับทุกคน คือแบบหน้าตามันใช่เลยนะครับของรางวัลอื่นๆก็จะมี Calling Card นะครับเป็น Calling Card Legend นะครับ Heartbeat Sensor นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นลวดลายของเขานะครับแล้วก็กระเป๋านะครับทุกคนก็จะให้ เอ๊ะ โอ้ สงสัยออกกำลังกายมาดีนะครับเป็นมัดเลยนะ <laughs> ของเสริมอย่างต่อไปนะครับอวตารนะครับตัวนี้ขยับได้นะครับเพราะว่าเป็นเอ่อตัวอวตาร Legendary นะครับทุกคนก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับตูดแห่งคอออฟต่อมาก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ อ่าท่าเต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย four arm เบนเทนิสัน <laughs> นะครับก็ท่าเต้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะก็จะเป็น four arm สี่แขนประมาณนี้เลยนะครับ รถนะครับ โอ อาร์ วี นะครับเอาไว้เล่นในโหมด Battle Royale นั่นเองนะครับ ถือว่าแจ่มแมวนะฮะแล้วก็มีดนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นสกินธรรมดานะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อาร์ พี ดี นะครับทุกคน ตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมของแต่ง อี เอ็ม ทู กันเลยดีกว่านะครับว่าของแต่งเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับบอกไว้เลยนะครับว่า อี เอ็ม ทู เนี่ยเป็นปืนอีกกระบอกใน เอ อาร์ นะครับที่แรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าผม ผมไม่ค่อยเล่น อี เอ็ม ทู เนี่ยผมไม่ค่อยเล่นนะครับอย่าอย่าว่าแต่ อี เอ็ม ทู เลยนะครับปืนกลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะก็ไปรับชมของแต่งกันเลยครับ ของแต่งนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าอย่างตามนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับลำกล้องปืนผมจะใช้เป็น ยี่สิบห้าจุดแปด Tac Force นั่นเองนะครับตัวคูณ damage ส่วนร่างกายและเพิ่มความไวกระสุนนั่นเองนะครับผมก็คือ อี เอ็ม ทู เนี่ยปกติมันจะยิงช้าใช่ไหมเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยทำให้ยิงไวมากขึ้นนั่นเองตัวของพันท้ายนะครับผมก็จะใช้เป็น วาย เค เอ็ม Light Stroke นั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของความไวเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงนะครับแล้วก็ความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยจะลดลงนั่นเองนะครับตัวความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงเนี่ยเพิ่มนะครับผมลืมบอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะ perk ผมจะใช้เป็น เอฟ เอ็ม เจ นะครับเจาะทะลวงนะครับเอาไว้ยิงทะลุกำแพงนะครับ magazine นะครับผมจะใช้เป็น สี่สิบ round Extended Mag นะครับก็คือบวก ยี่สิบ ความจุ magazine นั่นเองนะครับผมอย่างสุดท้ายก็คือ grip หลังนั่นเองผมจะใช้เป็น Firm Grip Tap นั่นเองนะครับซูมไวและลดตัวกระตุกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวปืนกันก่อนนะกันนะ ก่อนที่เราจะเอาไปเล่นจริงนะครับทุกคนก็ อี เอ็ม ทู ก็ skin จะเป็นประมาณนี้เลย คือผมต้องบอกว่า อี เอ็ม ทู เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ซึ่งเอาตามตรงนะผมเคยเล่นแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังสักขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกดท่าดูปืนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนนะ อ่า ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะ เราก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วน scope นะ ก็รู้สึกว่าขอบขอบมันเนี่ยจะบางกว่าปกตินะ แต่โดยรวมแล้วก็ยังคล้ายๆกับ อี เอ็ม ทู เวอร์ชันปกติอยู่นะครับ แต่ scope รอบๆเนี่ยอาจจะดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ damage ก็ยังคล้ายๆเดิมกับ อี เอ็ม ทู เวอร์ชันปกตินะ ก็มันก็มัน regen คือ skin เนี่ยมันก็มันก็แค่ skin นะครับ เพิ่มความสวยงามเฉยๆนะฮะ มันไม่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ การ reload กระสุนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ เมื่อกระสุนหมดนั่นเองนะครับ อ่า magazine หมดปุ๊บ มันก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น magazine ไม่หมดนะครับ กระสุนไม่หมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเพิ่ม bot ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวปืนกันนะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ชึบ ปึ้ง ก็เอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ได้หวือหวาอลังการมากมายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะให้อารมณ์แบบว่าลุ้งๆหน่อยนะครับ เป็นสีสันนะครับ ประมาณนี้ คือ เอาตามตรงก็คือเอฟเฟกต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมองง่ายนะ ไม่บังหน้าจอมากเกินไปนะครับ เพราะว่า เอฟเฟกต์เนี่ยมันมันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรเวอร์วังซะขนาดนั้นแบบว่า ไม่เหมือนแบบพวก Matrix อะไรประมาณนี้นะครับ ทึบอ่าประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย ยิงปืนโคตรเท่ เฮ้ย ผมว่าไงเพื่อน เอ้ยว่าไงว่าไงเพื่อน <laughs> skin ปืนเท่ปะล่ะโอ้โหตัวละครก็เท่เท่เป็นไงเต้นโชว์วิธี สุดยอด สงสัยเพื่อนชอบ skin โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็อยู่กันใน Hard Point กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ปืน อี เอ็ม ทู นะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ด่านนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะแต่ก็ ยังพอรู้จุดเอ้ยยังพอรู้จุดยังพอรู้จุดยืนบ้างนะครับ ก็ เริ่มเลย ก็เจ้าปืนนี้นะครับประมาณ สองถึงสาม นัดตายเลยนะครับทุกคน คือมันแรงแบบแรงเวอร์เลยนะครับ ก็คือโดนตัวเนี่ยสามนัดแตกนะ โดนหัวหนึ่งนัดโดนตัวหนึ่งนัดเนี่ยก็อาจจะประมาณสองนัดแตกนะครับทุกคน ขออภัยนะครับ อ่า ปุ่มอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้แก้นะครับ เพราะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยผม ทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ปรับขนาดหน้าจอเนี่ยให้มันแคบลง แบบว่าบีบให้มันแคบลงมามากกว่ามากกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะเพี้ยนๆหน่อยครับ แต่ว่าคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมปรับนะ เอ่อ คลิปนี้เนี่ยที่ผมถ่ายยังไม่ได้ปรับนะครับทุกคน ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ไปก่อนนะ เฮ้ย หลบหน่อยเพื่อน ยิง โอเคฮะ ชวบ เจอ ยิง เรียบร้อย ปืนผมว่ามันก็ดีนะ มันนิ่งมากนะครับ แต่ว่า เรื่องของ scope เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตามความเหมาะสมแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ถนัดนะ ผมไม่ได้ถนัดเลยนะ scope นี้ แต่ว่าผมอยากให้ scope นะมันเป็นดั้งเดิมนะครับ ผมอยากดูนะว่า scope เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ skin นี้ แต่ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยผมอาจจะใส่ scope แบบ red dot อะไรต่างๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ scope นี้นะเวลาผมเล่นจริงนะ โอเค ชุบเรียบร้อย พอดีว่าหูดีอะครับ <laughs> โอเคฮะ แตก อีกตัวหนึ่งแตกเรียบร้อย อืม สุดยอดเพื่อน ชึบ เออ ผมว่าผมมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งแล้ว เวลาผมปรับปุ่มเนี่ยผมชอบกดนั่งนะทุกคน ผมกด เออ คือในใจจริงอะอยากสไลด์ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยเผลอไปกดนั่งนะครับทุกคน อันนี้ อาจจะต้องปรับตัวกันเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ผมปรับความไวในการวิ่งด้วยนะครับ ไม่ให้วิ่งตลอดก็คือปกติอะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น เจ็ดสิบห้า นะ ซึ่งทำไมถึงเปลี่ยนก็มันมีผลต่อการเล่น Search and Destroy นะครับ คือเวลาผมเดินย่องเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับทุกคน แบบเดินเดินปกติโดยที่ไม่ต้องย่อนะ เดินแบบย่องๆเอานะครับ No scope เฉย ตอนนี้นะครับ เราต้องใช้มีดแล้วนะฮะ เพราะว่ากระสุนเนี่ยกำลังจะหมด ชึบไม่ทัน ไม่เป็นไร ฟึบ ตุ่ม โอ้ย นี่ฟันเรียบร้อย กระสุนได้อยู่ไหม ไม่ได้ หมดแล้ว ถ้าเมื่อกี้โดนยิงแบบ เอ่อ ยิงโดนแบบ จังๆ น่าจะ น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมยิงไม่ค่อยแม่น อุ้ย หลังเข้า เอาตัวหน้าก่อน เราเอาตัวหน้าก่อนละกัน ไหนตัวที่ยิงฉัน อยู่นี่ใช่ไหม อืม โดนช็อตไปซะ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ากำลังจะได้นิวเคลียร์หรือเปล่านะครับ ชึบเรียบร้อยได้นิวเคลียร์ แน่นอน very good อยู่แล้ว กดเลยนะครับไม่รีรอและรอรี นะครับผม เดี๋ยวผมวิ่งไปตายแป๊บ ยิงกูเออสุดยอด ก็ซีซั่นใหม่นี้มันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง คือผมต้องบอกอย่างนี้ คือซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมีโหมด Battle Royale เป็นแผนที่ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เข้านะครับทุกคน แต่ว่าพวกกิจกรรมกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบยังไงอะมีโชว์ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะประมาณนี้ ก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะครับทุกคน แต่ เจ้าด่านใหม่ในโหมดเอ่อ Battle Royale เนี่ยจะมาในอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอน นะครับ ก็ใครที่ปั่นแรงอยู่ในช่วงนี้ก็รีบไปปั่นกันด้วยนะ เพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยไม่ได้แค่รีเอ่อ อะไร Battle Pass ใหม่อย่างเดียว ไม่ได้รีซีซั่นใหม่อย่างเดียวนะครับ แรงก็รีเช่นกันนะฮะ ก็ไปรีบปั่นกันเลยนะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังปั่นโหมด Battle Royale อยู่นะครับ ยังไม่คือ Legend เลยนะฮะ แต่ว่าใกล้แล้ว ตอนนี้อยู่ Grandmaster สองนะครับกำลังจะขึ้นนะฮะ ก็พูดถึง rank แล้วผมขออนุญาต spoil เลยแล้วกันนะสำหรับซีซั่นใหม่นะครับ ก็จะมี skin ปืนนะครับในระดับ Legendary มาแบบฟรีๆด้วย นะครับ เงื่อนไขในการได้รับมันมาเนี่ย ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องลง rank ให้ถึงระดับ Legendary ทั้งหมด หก รอบนั่นเองนะ รวมในซีซั่นอื่นๆด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมลงไปทั้งหมด เจ็ด ซีซั่นแล้วด้วยกันนะครับ ก็จะได้รับมันมาในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ผมยังไม่ spoil แล้วกันนะว่าจะเป็นปืนอะไรนะครับ ผมจะ spoil แค่ว่าเป็นปืนในระดับ Legendary นะครับ ใครที่เห็น skin มาแล้วเนี่ย เออทางเพจ Call of Duty Mobile เนี่ยเขาได้ทำการลง skin แบบว่า spoil ไว้เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ว่าเออรูปร่าง skin มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ใครที่อยากเห็นก็ไปติดตามเพจเขาได้นะครับ Call of Duty Mobile Thailand นะฮะ ซึ่ง เขาก็ได้ spoil เอาไว้แล้วนะครับ สีทองทองเป็นรูป อ่ะ เอาเป็นว่าเอาไปดูเองแล้วกันนะ เออ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าผมได้มาเมื่อไหร่ ผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ โอเค สำหรับ อี เอ็ม ทู ถือว่าดี ทำไมไม่มีคนเล่นก็ไม่รู้เนี่ย ความรู้สึกของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะ อันนี้เป็นปืน อ่ะ ผมพูดตามตรงนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะฮะ อาจจะไม่ได้ดีเท่าโอเดน แต่ผมบอกเลยว่า ดีนะ มันนิ่งนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลย แต่ scope เนี่ยอาจจะต้องแล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะชอบ red dot มากกว่านะฮะ โอเค ก็จบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี เอ็ม ทู Skin Legendary ตัวใหม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป Let's get let's go.